ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้เราได้อยู่กับ รายการข่าวทีวีชายเล่น ข่าวตดปูนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาให้ผู้ทดลองที่จะกินขนมนี้นะคะ เออได้เด็กด้วยที่ได้กินขนมนี้นะคะ นะคะ ในผู้ทดลอง เขาจะชื่นท่านนะคะปีใหม่ค่ะ วันนี้เราจะให้ทดลองกินแต่ละสีนะคะ และให้บอกรสชาติว่า
คนปวดตรวจพูด
เดี๋ยวเราจะ
คุณนั่นแหละตรวจพูดพูดพูดสมลาสมแล จุดแบล
เดี๋ยวเอาสีเขียวออกมาก่อน
เฮ้ยทำไมให้ไม่ทำไมไม่ให้แยกสีเหมือนตอนนั้น
ไม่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 
จะว่าจะได้สีอะไรเนาะ
ดูสิครับจะได้สีอะไรคะ
สีม่ว
ให้กินแต่สีม่วงนะคะห้ามกินสีอื่นให้กินแต่สีม่วง
ง เอ้า
จะให้โบกรสชาติแค่สีเดียวค่ะ ตกเกลี้ยงเลย นะคะรสชาติสีเออ ม่วงรสชาติยังไงคะ เปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวค่ะไม่ได้เตี้ย นะคะและการขับรถมันก็จบไปแค่นี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ